ไปไม่รอด เอ พศิน ยุติความสัมพันธ์สาวหมวยดีกรีเภสัชกรหลังเปิดตัวไม่นาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาไม่น้อย เมื่อนักแสดงดังตัวพ่อ เอ พศิน ไม่โสดแล้ว เปิดตัวหวานใจ บุ๊กนิชารี ดีกรีเภสัชกรที่อายุห่างกันมาก 23 ปีพร้อมแคปชั่นหวานเจี๊ยบ โดยงานนี้เขาก็ได้โพสต์คลิปกับหญิงสาวคนสนิทขณะไปเที่ยวทะเล พร้อมใส่เสื้อผ้าคู่กัน พร้อมระบุข้อความแคปชั่นว่า มีเภสัชส่วนตัวแล้วครับ daddy ที่มองไม่เห็นทะเลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบุ๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอบุ๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok ด้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ABDOM เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ABTMO เครื่องหมายสี่เหลี่ยม daddy อาปาซินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฟสินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิต้าบุ๊กเค เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิชา take me out เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเภสัชบุ๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทาเคเมล2023 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุ๊กนิชารีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุ๊กจะไม่ซนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทาเคเมลไทยแลนด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก้ามปูของอาบุ๊กท่ามกลางเหล่าชาวเน็ตที่เข้ามายินดีและตั้งชื่อด้อมให้ว่าอาบุ๊กต้องบอกว่าล่าสุดรักต่างวัยไปไม่รอดเมื่อนักแสดงดังอย่างเอ พศินนั้นได้ยุติความสัมพันธ์ สาวหมวยดีกรีเภสัชกรหลังเปิดตัวได้ไม่นาน ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดเผยว่าทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์กัน และลดสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้อง หลังเปิดตัวคบกันได้ไม่นานทำเอาแฟนๆใจหายและต่างเสียดายเป็นอย่างมาก